าม
เมื่อมีอารมณ์หรือความคิดที่ทำให้เกิดทุกข์ ที่ทำให้เกิดทุกข์เกิดขึ้น ผู้ปฏิบัติควรจะใช้วิธีภาวนาเพื่อสลัดความคิดหรืออารมณ์นั่นเสีย หรือควรปล่อยให้ความคิดหรืออารมณ์นั้นดำเนินไป เพื่อจะได้ตามดูการตั้งอยู่และการดับไปของความคิดหรืออารมณ์นั้นๆ
อ่านอีกที <laughs> ฟังไม่ถนัด
เมื่อมีอารมณ์หรือความคิดที่ทำให้เกิดทุกข์ขึ้น ผู้ปฏิบัติ ควรจะใช้วิธีภาวนาเพื่อสลัดความคิดหรืออารมณ์นั้นเสีย หรือควรปล่อยให้ความคิดหรืออารมณ์นั้นดำเนินไป เพื่อจะได้ตามดูการ ตั้งอยู่และการดับไปของความคิดหรืออารมณ์นั้นๆ
ตอบว่า ทำได้ทั้งสองอย่าง เมื่อความคิดหรืออารมณ์หรือที่มันเป็นทุกข์เกิดขึ้น เราไม่อยากจะเป็นทุกข์ ก็ขจัดมันออกไปเสีย นี่ก็ทำได้ แต่ถ้าเราเป็นนักเลง เราอยากจะเผชิญกับความทุกข์เพื่อการศึกษาให้มันจริงจัง ก็ทำได้ เอาความทุกข์นั่นเป็นอารมณ์ สำหรับ ศึกษาสำหรับพิจารณา จนกว่าจะเห็นแจ้งประจักษ์ว่าโอ้มันสักแต่ว่าความรู้สึกเท่านั้นหนอ ไม่ใช่ตัวตนอะไร มันก็ดีเหมือนกัน ก็เลยตอบว่าแล้วแต่ใครจะชอบอย่างไหนก็ได้